สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวคร่าวๆนะครับ น้องกระต่ายบนดวงจันทร์นะครับ สำหรับน้องกระต่ายบนดวงจันทร์ของผมนะครับ ก็ได้มาสองดาวนะ ก็นี่ครับก็อัพไปเลเวลสี่สิบนะครับ มาดู skill ของน้องกันนะครับ skill ของน้องนะครับ ความเสียหายหนึ่งครั้งนะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟื้นฟูตัวเองครับ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และพลังโจมตีนะครับสัญลักษณ์ต็อกนะครับ ฟื้นฟูเพื่อนทั้งหมดนะครับ โดยเป้าหมายของเพื่อนนะครับ ไม่สามารถต่อสู้นะครับ สิบวินาทีนะ ฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ สองร้อยห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อสัญลักษณ์นะครับเป็นสัญลักษณ์ต็อกนะครับ จะฟื้นฟูพลังชีวิตอีก ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังโจมตีของคุกกี้กระต่ายดวงจันทร์นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมว่าถ้าพลังโจมตีเยอะนะครับ ยิ่งฮิวได้เยอะนะ cool time ของน้องกระต่ายดวงจันทร์นะครับ อยู่ที่ สิบสี่ วินะ ผมขอจัดเป็น cool time สองนะครับ แล้วก็ลดความเสียหายสามแล้วกันนะครับ เพราะว่าน้องกระต่ายนะครับ เป็นสายป้องกันนะ แนวหน้านะครับ ผมก็ต้องใส่ลดความเสียหายนะครับ เพื่อให้กัน damage ของฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับ นี่ครับ ส่วน cool time นะครับ ผมก็จะหาเป็นออฟลอง cool time นะ นี่ครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ cool time เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ลดความเสียหายครับ ยี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่าออฟสวยเลยครับ สำหรับการจัดแบบนี้นะ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยครับ พอดี อ่ะลูกกวาดหมดนะครับ ก็ได้ประมาณเลเวลสี่สิบนะครับ เดี๋ยวไปดูการรีวิวนะครับว่า เออ skill ของน้องเป็นยังไงนะ เดี๋ยวมารีวิว พี วี อี ก่อนนะครับ สู้กับมอนนะ สมบัติก็ใช้เป็นตำราครับ นาฬิกาแล้วก็เคียวนะครับ มาดู skill น้องตีธรรมดาก่อนครับ อ่ะ นี่ครับ น้องจะข่วนนะครับ แล้วก็ติด critical ด้วยนะครับ เนี่ย นี่ครับ ตีธรรมดา เก้าพัน นะ ติด crit ประมาณ หมื่นสี่พัน นะครับ นี่ครับ เมื่อผมใช้ skill นะ มันจะเกิดสัญลักษณ์ตกนะครับ แล้วก็มันจะฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ แล้วก็ทำ damage ให้มอนนะครับ damage ที่ทำนะครับ มี critical ติดมาด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมกดให้ดูกัน นี่ครับ ถือว่าทั้ง heal แล้วก็เพิ่ม damage ด้วยนะ อ่า แบบนี้เห็นไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวผมลองเอาคุกกี้อีกตัวนะครับ มาคู่กับน้องกระต่ายดูนะ ดูว่าความสามารถของน้องกระต่ายนะครับ จะฮิวเพื่อนหรือเปล่านะ รอบนี้นะครับ ผมจะเอาราสเบอร์รี่นะครับ มาคู่กับน้องกระต่ายดูนะครับ เดี๋ยวไปดูความสามารถของน้องกระต่ายนะ ว่าจะฮิวเพื่อนหรือเปล่านะ มา โอเค เดี๋ยวให้น้องกระต่ายใช้สัญลักษณ์ต๊อกนะครับ นี่ครับ เวลาต๊อกนะครับ มันจะฮิวราสเบอร์รี่ด้วยนะครับ เมื่อน้องกระต่ายนะกด skill นะ น้องกระต่ายจะฮิวตัวเองนะครับ แล้วก็เวลาเป็นสัญลักษณ์ต๊อกนะครับ น้องกระต่ายนะครับ จะฮิวราสเบอร์รี่นะ อ่ะ เดี๋ยวผมไปดูอีกรอบนะครับ อ่ะ รอบนี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ เดี๋ยวรอ cool time น้องกระต่ายก่อนนะ โอเคครับ เดี๋ยวสังเกต skill รอบนี้นะครับ อ่ะ กดน้องกระต่ายนะครับ น้องกระต่ายนะจะฮิวตัวเองนะ แล้วก็เวลาน้องต็อกนะครับ จะฮิวราสเบอร์รี่ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นตัว damage นะครับ แล้วก็เป็นตัวฮิวด้วยนะ อืม ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับเนี่ย อ่ะ ให้น้องใช้ skill ไปครับ นี่ครับ เวลาน้องต็อกนะครับ นี่ครับ จะฮิวตัวเองครับ แล้วก็ฮิวเพื่อนด้วยนะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวนะครับ เดี๋ยวมาดูมอนหมูกันนะครับ อ่ะ ให้น้อง skill ไป นี่ครับสลัดต็อกนะครับ เลเวล สี่สิบ ของน้องนะครับ ก็ฮิวได้ประมาณ สองพัน นะ สังเกตนะครับว่าฮิวราสเบอร์รี่นะครับ ประมาณ สาม ครั้งนะ เดี๋ยวไปดูการ พี วี พี กันนะครับ การ พี วี พี นะครับ ผมจะไม่ใช้ตัวฮิวนะครับ ผมจะเอาน้องกระต่ายมาลงนะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับ มา อ่ะ ใช้เอผมเปิดก่อนนะครับ นี่ครับน้องกระต่ายนะครับ เปิดนะครับ อ่ะ โอเคครับ นี่ครับน้องจะสร้างสัญลักษณ์ด็อกนะครับ แล้วก็จะฮิวเพื่อนนะ นี่ครับน้องจะฮิวเพื่อนทุกตัวเลยนะ ถือว่าโหดนะครับ ใช้แทนตัวฮิวได้นะครับเนี่ย อ่ะ ให้น้องตกกี่รอบครับ นี่ครับ สวยครับ ฮิวเรื่อยๆครับเนี่ย อ่ะ แล้วก็ฮิวอีกนะครับ เวลาเพื่อนไม่ได้โจมตีนะ เงื่อนไขนะครับ มันจะบอกว่า อ่า มันจะเพิ่มการฮิวด้วยนะครับ นี่ครับ ถือว่าน่าใช้อยู่นะครับสำหรับน้องกระต่ายนะ เดี๋ยวผมให้ดูแบบ slow motion อีกรอบนะ อ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวรอคิวน้องกระต่ายนะครับ นี่ครับ น้อง skill นะครับ น้องจะเพิ่มเลือดใส่ตัวเองนะครับ แล้วก็เกิดสัญลักษณ์ตกนะครับ นี่ครับ จะฮิวเพื่อนนะครับ นี่ครับ จะเพิ่มเลือดนะครับ ตอนเพื่อนไม่สามารถใช้ skill ได้นะ เงื่อนไขของน้องนะครับ จะเพิ่มเลือดให้เพื่อนนะ นี่ครับ เพิ่มที่ สามพัน สามพัน นะครับ ถือว่าโหดอยู่ครับเนี่ยนะครับ เลือดคุกกี้ฝ่ายของผมก็เต็มแล้วนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับ น่าใช้นะครับ นี่ครับขนาดเลเวล สี่สิบ นะครับ ก็ต้าน หกสิบ ฝ่ายตรงข้ามไหวนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวคร่าวๆเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ